Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หนุ่มนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะพบกับช่อง
สวัสดีครับผม
Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาสวนของพี่หนุ่มนะคะ ชื่อว่าสวนอะไรคะพี่หนุ่มคะ
สวนนะครับชื่อสวนคุณครูการ์เด้นครับผม
โอเคค่ะ บอกว่าอยู่ที่ไหนได้ไหม
ก็อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนะ
โอเค นี่ก็คือสวนลับของบุรีรัมย์นะคะ เพราะว่าขนาดฝ้ายเป็นคนบุรีรัมย์เนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีสวนแบบว่าเลิศๆอยู่ที่นี่นะคะ
ครับผม
เอาวันนี้ขอมาขอความรู้นะคะ เรื่องโคโลก่อนนะคะ
ครับ
คือพี่หนุ่มก็มีโคโลค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
อืม
เอาเป็นว่าโคโลกับอะโลของพี่หนุ่มนะคะ มีลักษณะการเลี้ยงต่างกันไหมแล้ววัสดุปลูกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็
ก็สำหรับโคโลคาเซียกับอะโลคาเซียของที่สวนนะครับก็จะใช้ก็จะต่างกันแค่เรื่องของการให้น้ำส่วนวัสดุปลูกเนี่ยใช้หลักๆนี่แทบจะเหมือนกันเลยก็คือใช้ดินผสมใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์อะไรทั่วไปเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ต่างกันชัดเจนก็คือเรื่องการให้น้ำ
ค่ะ
โดยธรรมชาติของอะโลคาเซียก็คือเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำอะครับ
ค่ะ
ก็วัสดุเขาจะโปร่งหน่อย
อืม
บางต้นก็อาจจะต้องเติมถ่านเติมวัสดุที่โปร่งๆให้เขาชิ้นใหญ่ๆครับส่วนของโคโลคาเซียเนี่ยที่สวนก็จะเลี้ยงหล่อน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับเลี้ยงหล่อน้ำซึ่งถามว่าโคโลคาเซียบางต้นผมก็เลี้ยงหล่อน้ำบางต้นก็ไม่หล่อน้ำ
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าต้นไหนไม่หล่อน้ำก็ต้องให้น้ำเพิ่มทีเนี้ยพูดถึงข้อดีข้อเสียของ หล่อน้ำกับไม่หล่อน้ำนี่แหละคือหลักๆเลยนะถ้าเราหล่อน้ำนะครับก็คือปัญหาเรื่องไรแดงเพราะว่าไรแดงแน่นอนเขามากับมด
ค่ะ อ่า
คือถ้ามดมาที่กระถางไม่ได้ปัญหาไรแดงเราก็จะน้อยแต่ถามว่ามันหมดเลยไหมก็ไม่หมดครับบางทีเขามากับลมก็มี
อืม
ครับผมก็เป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ อ่า
ครับผม
ค่ะแล้ว สำหรับตัวโคโลค่ะกับอโลอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่มมีเทคนิคในการเลือกซื้อหรือเลือก
อืม
ต้นไม้เข้ามาในสวนเรายังไงบ้างคะแบบว่าเราซื้อต้นเล็กไหมหรือต้นใหญ่เลยค่ะ
อ่าครับผมก็โดยส่วนตัวของผมนะครับโดยส่วนตัวของผมก็คือถ้าเลือกซื้อผมจะเลือกซื้อเป็นไซส์แม่พันธุ์เลย
ค่ะ อ่า
เพื่อก็คือยกตัวอย่างเช่นผมเราสมมุติเราไปซื้อ มิลกี้เวย์มาสักต้นหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อหน่ออาจจะหน่อละ20,000 30,000
อ่าใช่
แต่ถ้าเราไปยกแม่มายอมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีหน่อติดมา4-5หน่อ
ค่ะ
อาจจะได้ในราคาที่แบบ120,000ถึง150,000
ค่ะ
แต่พอเราได้มาเนี่ยเรามาทำการแยกหน่อ
อ่า
ขายหน่อคืนทุน
อ่า
นะฉะนั้นแสดงว่าตรงเนี้ยเราเหมือนเราได้ต้นแม่ฟรีมาละ
อ่า
ครับผมแล้วก็วิธีการเลือกว่าผมจะเล่นตัวไหนเก็บตัวไหนไม่เก็บตัวไหนอันนี้ไม่ต้องชี้ครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือไม้ตัวไหนทำง่ายมันก็ไปเร็ว
อื
ตัวไหนทำยากหน่อยมันก็อยู่ได้นาน
ม
ฉะนั้นโดยส่วนตัวผมก็จะซื้อไม้ที่มันจะทำยากๆหน่อยครับผมจะทำยากๆทำยากในที่นี้ก็อาจจะวิธีการขยายพันธุ์เขาสมมุติเป็นโคโลอย่างเงี้ยสายพันธุ์ไหนที่เขาออกไหลอย่างเงี้ย
อืม อืม
จำนวนมันก็จะเยอะ
อ่า
ก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะไปไวหน่อยอย่างเงี้ยครับผมก็จะเลือกเก็บ
อ่า ที่มันเป็นหน่อ
ตัวที่เป็นหน่อพวก
แทน
Milky Way Midnight อะไรพวกเนี้ยครับผมที่
อ่า ค่ะ
อมตะหน่อยครับผม
แล้วที่นี่มีพวกบอนนาไทยเยอะแยะมากมายแล้วก็สวยมากด้วย
<laughs>
มีอะไรบ้างคะที่นี่ที่มี
ก็ ถ้าเป็นบอนนาไทยที่เก็บสะสมส่วนใหญ่ผมก็เก็บเฉพาะตัวที่ชอบก็จะมีพื้นฐานสุดก็จะเป็นตัวบอนนาญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า
Yellow Splash
ค่ะ
ที่ พี่น้องเขาก็จะเป็นตัวทองสยาม
อ่า
ตัวทองสยามนี่ก็ เขามีเสน่ห์ของเขาด้วยความขนาดใหญ่
อ่า
ครับผมก็คือเต็มที่เขาอาจจะสูงได้ถึง2เมตรเลย
ค่ะ โอ
ครับผมอีกตัวก็จะเป็นตัวพาเลโซ
้ ค่ะ พาราโซสวยมากเห็นแล้ว
เป็น <laughs> ครับผมพาเลโซแล้วก็ ถ้าเป็นบอนนาญี่ปุ่นก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในเขาแต่ว่าด่างน้อยก็จะเป็นตัวYellow
ก้านดำ
Diamond
Yellow Diamond
มี Yellow Diamond หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินชื่อ
ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ครับผมก็ในชาร์ตบอนนามีให้ชม
เดี๋ยวจะขึ้นชาร์ตให้นะคะ
ครับผม
อ่า
แล้วก็ตัวบอนนาญี่ปุ่นก้านดำ
อ่า
ครับผมหลัก
ตัวนี้หายากไหมคะบอนนาญี่ปุ่นก้านดำเนี่ย
ญี่ปุ่นก้านดำถามว่าหายากไหมก็ถือว่ายังมีน้อยอยู่นะครับ
อ่า
ถือว่ายังมีน้อยอยู่ ครับ
การด่างเขาก็เหมือนบอนนาญี่ปุ่นแค่ก้านเขาดำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ่า
แต่ว่า ก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับการด่างเขาไม่นิ่ง
อ่า
ต้นแม่ด่างทุกใบแต่ไข่ออกมาเนี่ยเท่าที่ผมลองขยายชุดที่หนึ่งเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไข่7ใบเนี่ย มีหลุดเขียวไป2-3ใบอะครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าทำยากพอสมควร
อ่าสำหรับบอนนาญี่ปุ่นก้านดำนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
อ่ะทีนี้ในส่วนของอโลค่ะอโลแบบว่า
อ๋อ
top top ของที่เนี่ย คืออะไรบ้างคะที่มีเนี่ย
อ่า ของที่นี่ก็คงต้องบอกว่าสี่ตัวเทพเราก็เก็บมาคร
อ่า
บแล้ว
คือ
ตัวแรกก็โปโตล่า King of Aloe
โห ใช่
ครับผมก็
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นรูปไว้เนอะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวที่สองก็เป็น Queen ก็เป็นเซเล
โอ้โห
นดิพิตี้เซเลนดิพิตี้เราก็มีแต่เป็นต้นเล็กก็ยังไม่เปิดดังยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
อ่า ค่ะ อ่า
ครับผมตัวที่สามมาก็จะเป็นหูช้างขาว
ค่ะ อืม
หูช้างขาวนี้เราก็เก็บเพราะเราชอบ
อ่า
ครับผมแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็นตัวบอนกระดาษด้านกระดาษดำด่าง
อ่า
ครับ
ซึ่งก็เยอะมาก
ก็เป็นไม้ตัวแรกๆที่เก็บเพราะว่าเสน่ห์เขาเลย
อ่า
เสน่ห์ของเขาล้วนๆเขาไม่ได้เก็บเพราะราคาเราเก็บเพราะเสน่ห์คือธรรมชาติเราเวลาเราพูดถึงต้นไม้
ค่ะ
ใบมันจะสีเขียว
อ่าใช่
ถ้าสมมุติเราอยากจะจัดสวนจัดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วทั้งสวนเรามีเขียวหมดเลย
มันก็ไม่น่ามองอืม
ใช่ฉะนั้นพอมีบอนกระดาษดำเฮ้ยมีแค่ต้นเดียวไปวางปุ๊บ
สวยเลย
เขาสวยขึ้นเลยครับ
เพราะก้านดำแล้วก็ใบก็ด่างคือมันสวยมากนะคะ
ใช่ ใช่ครับคือเขามีเสน่ห์ในตัวเลยครับแล้วก็บอนกระดาษขาวแล้วก็อโลคาเซียทั่วไปโหราอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่ะ โหแล้วก็สวยออดิบค่ะในส่วนของออดิบคือสวยมาก
ออดิบ ก็ออดิบที่เก็บไว้ก็จะเก็บอยู่แค่2-3ตัวตัวแรกที่เก็บจะเป็นตัวหยาดพิรุณครับผม
มีอะไรบ้างคะ อ่า
หยาดพิรุณและตัวที่ สวยๆที่ชูของสวนเลยก็จะเป็นตัววากิวตัว marble ตัวหินอ่อนใช่ครับ
สวยมาก สวยสุดๆอันนี้ไม่รู้จะพูดว่าสวยยังไงเพราะไม่เคยเห็นออดิบสวยขนาดนี้
ครับผม <chuckles> ครับผมก็
นะคะ
ยังรอลุ้นรุ่นลูกเขาอยู่นิ่งมากครับนิ่งมากยังหวงอยู่ใช่ครับ
อ่า <laughs> สำหรับออดิบใช่ไหมคะวากิวนั้นใช่ไหม
ครับแล้วก็จะเป็นตัวด่างขาวธรรมดา
อ่าค่ะ
ครับครับผม
โอเคสำหรับช่องทางการติดต่อค่ะพี่หนุ่มเราสามารถที่จะช้อปปิ้งต้นไม้พี่หนุ่มได้ช่องทางไหนบ้างคะ
<chuckles> ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกันได้ครับหรือว่าสนใจต้นไหนก็สอบถามมาได้ทางเพจได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพจคุณครูการ์เด้นครับผม
โอเคเดี๋ยวไฟจะขึ้นลิงก์นะคะของพี่หนุ่มไว้นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับเพจของพี่หนุ่มนะคะใครสนใจต้นไม้ต้นไหนนะคะพวกโคโลอโลนะคะก็ติดต่อพี่หนุ่มได้เลยนะคะไปทักสอบถามเนาะในเพจของพี่หนุ่มวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะคะสำหรับข้อมูลดีๆสวัสดีค่ะ
ครับผม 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 สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ